สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราก็มาพิจารณาพระนางพญาเข่าโค้งกันนะครับดูง่ายๆนะครับนางพญาเข่าโค้ง มาแบ่งปันเคล็ดลับการดูง่ายๆนะครับช่วงนี้ก็รอพี่น้องที่เคารพของเราก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่โหมดของการ แบ่งปันความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้พี่น้องไปต่อยอดความรู้ ความรู้มีไว้ต่อยอดนะครับความรู้มีไว้แบ่งปันนะครับ ความรู้ไม่ได้ผูกขาดไว้กับคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวเราดูภาพรวมก่อนนะครับเราดูภาพรวมก่อนอาจารย์จะจัดแสงจัดอะไรให้แบบให้ดีที่สุดนะฮะ วางตรงนี้ได้ครับ ขออนุญาตจัดแสง แบบ อย่างนี้นิดนึงนะฮะจะได้ดูดีดูออกมาโอเค แสงเสริงต่างๆนี่มุมนี้จะดีกว่านะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เวลาส่องเออมันมันภาพมันไม่หลอกตา อืมครับจะได้เห็น เห็นลักษณะของการส่อง ก็เชิญชวนนะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการอยากได้ความรู้ไปต่อยอด แต่ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับที่มีองค์ความรู้ มากกว่าอาจารย์นันเป็นระดับครูอาจารย์ก็ขอให้ผ่านช่องของอาจารย์ไปได้เลยนะครับ ผ่านได้เลยนะครับไม่ต้องมาเสียเวลากับอาจารย์นันนะครับ แต่พี่น้องท่านไหนดูแล้วภูมิความรู้เรื่องพระเครื่องยังสู้อาจารย์นันไม่ได้หรือยังไม่เท่าอาจารย์นันก็ ให้เข้ามาศึกษาความรู้ไปต่อยอดครับพี่น้องครับ งดดราม่า ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นเพราะคนทุกคน มีครูอาจารย์คนทุกคนมีองค์ความรู้นะพี่น้องครับเราต้องอยู่บนการให้เกียรติกันนะฮะ เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้จะพาพี่น้องที่เคารพนะครับมาชมดูง่ายๆนะครับพระนางพญาเข่าโค้งดูง่ายๆพระนางพญาเข่าโค้งดูง่ายๆพระนางพญาเข่าโค้งครับ องค์นี้เป็นพระนางพญาเข่าโค้งทรงสุโขทัยสร้างในวาระของพระบาทสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับ ถ้าเป็นพระนางพญาที่สร้างในยุคของพระวิสุทธิกษัตรีซึ่งเป็นพระมารดาของพระนเรศวรนั้นองค์พระจะเป็นหน้าตะกวนก็คือองค์พระจะหนาล่ำใหญ่ นะครับเป็นหน้าตะกวน แต่ว่าถ้า ยุคพระนเรศวรจะเป็นทรงสุโขทัยที่มีความอ่อนช้อยสวยงามมากนะเกศสะบัดเล็กน้อยนะครับใบหน้า แหลมเป็นหน้าตั๊กแตนนะครับ นะฮะ การวางแขนเส้นเข่าโค้งพลิ้วสวยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น ทรงอู่ทองหรือหน้าตะกวนนะครับนี่ลักษณะของ เส้นเข่าโค้งนี่จะหนาใหญ่นะครับ องค์พระล่ำสันหนาหน้าใหญ่นะครับองค์นี้เป็นทรงสุโขทัย สร้างในยุคของพระนเรศวรมหาราชนะพี่น้องครับ เนื้อจะออกเป็นสีนะครับ เรียกว่าน้ำตาลอมน้ำตาลนะครับอมน้ำตาล สีผ่านเล็กน้อยก็คือฝั่งนี้เข้มฝั่งนี้อ่อนสีอ่อนเข้มเกิดจากการที่อะไรครับโดนไฟ พระนางพญาเป็นพิมพ์ที่ มะมีแม่พิมพ์อย่างเดียวเฉพาะด้านหน้าเพราะฉะนั้นด้านหลังใช้มือกดก็จะปรากฏลายนิ้วมือต่างๆซึ่งเราจะศึกษาเรียนรู้กันแบ่งปันความรู้กันนะครับ เรามาชมกันเลยครับด้านหน้านะครับไล่ตั้งแต่เกศเกศจะเป็นลักษณะเกศสะบัดเห็นไหมครับเกศเปลวเพลิงสะบัดฟุบนะครับอ่าสะบัดมาทาง มาทางไหนครับ สะบัดมาทางซ้ายนะครับฟืบสะบัดปั๊บมาทางนี้ปลายสะบัดปั๊บมาทางนี้นะครับเห็นไหมครับมีร่องแอ่ง ร่องแอ่งร่องศีรษะร่องเขาเรียกว่าเส้น เหนือศีรษะนี้มีร่องใบหน้าแหลมเป็นหน้าตั๊กแตนเห็นไหมครับแหลมเป็นหน้าตั๊กแตน นี่ครับ ทรงสุโขทัยจะเป็นอย่างนี้นะครับเส้นคอเส้นเข่าเอ้ยเส้นคอเส้น อ่าหูชัดเจนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเส้น หูจะกว้างนะครับเทียบกับหน้านะครับหน้าอยู่นี่แล้วก็เส้นหูเนี่ยฝั่งนี้จะจะเรียกว่าระยะห่างจากใบหน้ามากกว่าฝั่งนี้จะแคบกว่าเห็นไหมครับ มีเส้นคอชัดเจนแล้วก็คอปริลางๆเป็นจุดสำคัญที่สุดจุดหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ใช้ดูนะครับเพราะว่างัดออกมาแล้วคอจะปรินะตรงเนี้ย แม่พิมพ์ที่เป็นใบหน้าของท่านมันจะดูดแม่พิมพ์พองัดออกมากึกๆอย่างนี้ครับคอจะปริ คอจะปรินะเล็กน้อยนะครับเป็นจุดซ่อนเร้นสำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลงกล้องกันดูทีเดียวนะฮะเราไล่ก่อนนะครับแขนลักษณะการวางแขนนะครับไหล่ขวาจะสูงกว่าไหล่ซ้ายเล็กน้อยนะครับการทิ้งแขนทิ้งฟ้า บลงมาเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับงวงช้าง เหมือนแขนไม่มีกระดูกเหมือนงวงช้างพาดบนเข่านะครับเข่าขวานะครับ แอนโค้งสวยงามนะครับเป็นลักษณะของงวงช้างเลยนะครับ แขนซ้ายทิ้งดิ่งลงมากางออกเล็กน้อยข้างในนี่ลึกคมชัดมากนะครับข้างในนี้ลึกคมชัดมาก ส่วนท่อนที่สองตวัดกอดรัดลำตัวเป็นเบ็ดตกกุ้งกอดรัดลำตัวนะครับ ตามซอกต่างๆจะมีรอยเสี้ยนเดี๋ยวเราลงกล้องกันรอยเสี้ยนนะเสี้ยนไม้ ตรงใต้ข้อศอกนะครับจะมีเส้นเชื่อมเล็กๆนะครับเส้นเชื่อมเล็กๆมาเชื่อมมาที่เส้นเข่าโค้งนี้ซึ่งพลิ้วสวยเป็นสามท่อนนะครับท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองท่อนที่สามพลิ้วสวยสะบัดสวยมากนะครับ ลักษณะของเข่าจริงนะครับเข่าจริงเข่าขวาจะหนานูนใหญ่กว่าเข่าซ้ายเล็กน้อยนะครับเข่าซ้ายจะลู่นะครับ อ่ะทีนี้เรามาลงกล้องดูกันนะครับ หลังจากอธิบายภาพรวมแล้วเรามาลงกล้องดูเนื้อหา โอ้โหสุดๆไหมสุดๆไหมพี่น้องที่เคารพครับนี่ครับเกศสะบัดเนื้อหาองค์นี้ เนื้อนั้นเหี่ยวย่นนะครับ เหี่ยวย่นได้อายุนะครับ มีการเซตการหดตัวเหี่ยวย่นได้อายุเห็นไหมครับ ลักษณะของร่องศีรษะ ชัดเจนนะร่องเหนือศีรษะชัดเจนใบหน้าเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแหลมมาข้างหน้านิดนึงเหมือนหน้าตั๊กแตนเห็นไหมครับแหลมมาข้างหน้าเหมือนหน้าตั๊กแตน เส้นหูนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็เรียกว่ามีระยะห่างมากกว่าใบหน้ามากกว่าฝั่งขวาเล็กน้อยเห็นไหมครับ ฝั่งขวาชิดแล้วก็มีเส้นคอชัดเจนมีรอยปริร้าวเล็กๆซอกเข้าไปส่องเข้าไปด้านในเห็นไหมครับ รอยปริร้าวเล็กๆนะครับขอปรับไฟก่อนเพื่อเราได้เห็นชัดขึ้น มีรอยปริร้าวเล็กๆเห็นไหมครับรอยปริร้าวเล็กๆเห็นไหม นี่ซึ่งเป็นจุดสำคัญมากเลยนะ รอยปริร้าวเล็กๆนี้เห็นไหมครับ ลักษณะของไหล่ไหล่ขวาสูงกว่าไหล่ซ้ายเล็กน้อยทิ้งแขนลงมายาวเหมือนงวงช้างเห็นไหมครับ แอ่นท้องช้างพาดบนเข่าขวา แขนซ้ายทิ้งดิ่งลงมากางออกเล็กน้อยซอกนี้ลึกมากซอกแขนเดี๋ยวปรับไฟก่อนมันจะไม่ชัด <coughs> ปรับไฟให้พี่น้องเห็นชัดๆนี่ครับซอก ซอกลึกมากเห็นไหมซอกแขนลึกมาก ตรงข้างในนะครับจะปรากฏลักษณะของเส้นรอยเสี้ยน รอยเสี้ยนไม้นะครับรอยเสี้ยนไม้ ขยายอีกหน่อยเดี๋ยวเราขยายอีกหน่อยนี่ครับ <coughs> ข้างในจะปรากฏรอยเสี้ยนนะครับรอยเสี้ยนไม้ เห็นไหมครับ ลักษณะของผิวโอ้โหผิวพรรณนี้ ส่องยิ่งถ้าส่องกับแสงธรรมชาติน้องพี่น้องที่เคารพครับ อลังการงานสร้างแล้วแบบนี้ นี่ครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามมากนะครับ มีเส้นเชื่อมจากใต้ข้อศอกมาเข้าเส้นเข่าโค้งเส้นเข่าโค้งจะเป็นครับพริ้วสวย ขนาดไม่เท่ากันนะครับช่วงต้นจะใหญ่ช่วงที่สองแอ่นขึ้นช่วงที่สามพริ้วสะบัดสวยนะครับเห็นไหมครับ เข่าขวาหนานูนใหญ่ นี่ครับเข่าขวาหนานูนใหญ่เข่าซ้ายลู่ลงเล็กนะเล็กกว่าเข่าขวาลู่ลงนะครับ ลักษณะของข้างซึ่งถือว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของพระนะครับจะมีรอยปาดและรอยครูดของเม็ดมวลสาร ที่จะต้องไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวเหมือนไม่ได้นะพี่น้องครับ เหมือนนี่ถือว่าเป็นพระปลอมทันที จะต้องไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวเพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดลักษณะขนาดของเม็ดมวลสารที่ครูดได้ จึงจะต้องไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวเห็นไหมครับ โอ้เนื้อหาสวยมากองค์นี้ นะครับเนื้อหาสวยมากนะครับนี่ครับ โอ้โห นี่รอยครูดนี่เป็นธรรมชาติมวลสารเม็ดนี้เป็นธรรมชาติเหลือเกินครับ นี่ฮะ งดงามครับ ด้านหลังจะเข้าหลักการสี่ข้อนะครับนี่ก็คือ <coughs> มีรอยนิ้วมือโบราณข้อแรกเห็นไหมครับ พอกดกึ่งปุ๊บก็จะมีรอยนิ้วมือโบราณนะครับมีรอยนิ้วมือโบราณ ข้อสองมีพื้นที่สูงสูงต่ำต่ำตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำตรงนี้เป็นพื้นที่สูงเพราะว่าแรงกดนั่นเอง ข้อสามตะปุ่มตะป่ำของเม็ดกรวดเม็ดแร่ เพราะว่าดินเมืองพิษณุโลกนั้นเป็นแม่น้ำมาบรรจบกันนะครับเมืองสองแควพิษณุโลกนะครับ มีเม็ดมวลสารตะปุ่มตะป่ำอยู่ด้านใน ข้อที่สี่ก็คือขอบข้างจะปลิ้นเห็นไหมครับขอบข้างจะปลิ้นตั้งขึ้นมา เป็นแบบนี้ทุกองค์เลยนะครับด้านหลังของพระนางพญา อันนี้คือ เล็กๆน้อยๆนำมาแบ่งปันเพื่อพี่น้องไปต่อยอดนะพี่น้องครับ <coughs> พระนางพญาเข่าโค้ง องค์นี้ถือว่าเกรด A บวกเลยสำหรับอาจารย์นันนะครับ สำหรับใครจะดูยังไงก็ ก็นานาจิตตังครับแต่สำหรับอาจารย์นันองค์นี้นี่ เดี๋ยวขอย่อลงไปหน่อย ขอย่อลงไปนิดนึง นี่ครับให้พี่น้องได้เห็นนะครับ นี่ครับลักษณะของภาพรวมด้านข้าง ภาพรวมด้านหน้านะครับเป็นทรงสุโขทัยนะครับสร้างในยุคของพระบาทสมเด็จ สร้างในยุคของพระนเรศวรมหาราชนะครับ นี่ครับ นี่ด้านข้าง งดงามเหลือเกินพี่น้องที่รักครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อพี่น้องไปต่อยอดนะครับความรู้มีไว้แบ่งปันความรู้มีไว้ต่อยอดนะพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ พระนางพญานั้นก็มีพุทธคุณโดดเด่นในเรื่องของ อันดับหนึ่งเลยนะก็คือการทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองดีมากนะพี่น้องครับอันดับสองก็แคล้วคลาดปลอดภัยอันดับสามก็เมตตามหานิยมครับถือว่าเป็นพระ ที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่โบราณเป็นพระเบญจภาคีนะพี่น้องครับ ลักษณะของก้นของตูดที่สวยงามมากอาจารย์นันจะซูมให้ดู ซูมได้ไหมอ่ะซูมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องโชคดีครับ ได้มีบุญบารมีของพระนางพญาคุ้มปกป้องคุ้มครองพี่น้องและครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้สำหรับไลน์นี้สวัสดีครับ